สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับวันนี้ขออนุญาตรีวิวหน่อยครับพอดีว่ามีรถ โตโยต้า Hilux Revo ครับสวยๆงามๆเลยครับแล้วก็วันนี้มาจัดยางร้านเรานะครับเป็น Toyo Tires Open Country ดอก อาร์ ที นี่เป็นไงครับโอ้โหดูดอกยางสิฮะนะ Made in Japan นะขนาดยาง สองหกห้า เจ็ดห้า นะครับ อาร์ สิบหก ไซส์นี้ลูกค้ายกมาประมาณสองนิ้วนะฮะโอ้โหแบบเลยดูเลยครับสวยจริงๆนะครับสำหรับยางนี้บอกเลยว่า สามสี่ ปีเนี่ยสบายๆแน่นอนเพราะว่าดอกยางโคตรลึกนะโคตรหนาครับแล้วก็บวกกับ ทรงรถที่แบบดุดันกันเลยทีเดียวเข้ากันมากสำหรับสายลุยนะใครที่ใส่สายลุยอยู่นะครับที่ไม่เป็นยางตัวนี้นะครับบอกเลยว่าตัวนี้ นุ่มหนึบเงียบนะครับไม่กระด้างนะครับแล้วก็เสียงไม่ดังไม่หอนแน่นอนครับบอกเลยว่าก่อนหน้านี้พี่เขาใช้มา สองสาม ยี่ห้อไม่จบนะครับฝากเลยถ้าอยากจบนะครับงบ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ Open Country ดอก อาร์ ที นะครับสำหรับโตโยไทยนะตกชุดละ สองหมื่น กว่าบาทครับตกเส้นละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองครับเดี๋ยวมาดูหน่อยนะทรงรถนะหน้ายกสองหลังยกสองตัวนี้เป็น Profender ทั้งชุดนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าปีกนกหรืออะไรทุกอย่างโอ้โหลงตัวมากนะ สองจุดแปด สี่คูณสี่นะครับ four wheel นั่นเองครับโอ้โหบอกเลยว่าอืม ขึ้นเขาสาย camping สบงสบายครับขึ้นเหนือขึ้นดอยสบายแน่นอนรับรองว่าแรงๆแน่นอนครับสำหรับโตโยต้านะอ่า สายลุยของจริงครับเน้นลุยครับนี่พื้นที่ขนาด หน้าร้านของเราลุยจริงๆครับมีน้ำเจิ่งนองเลยครับนี่รีวิวเรียวๆเลยครับนี่เหมาะสำหรับสายลุยแน่นอนครับก็ฝากด้วยครับใครที่ใช้รถประมาณรุ่นประมาณนี้อยู่ฝากครับอยากจบๆนะครับโตโยไทย Open Country จบแน่นอนครับฝากด้วยครับก้องล้อซิ่งบุรีวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม